เรียนท่าน ขอเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายทุกท่านเลยที่ท่าน ที่จังหวัดปัตตานีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี โดยเฉพาะท่านนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศวันนี้ ที่ได้ใช้พื้นที่ปัตตานีเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านเลขาสวตส่วนหน่วยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ต้องขอพระคุณกับท่านผู้อำนวยการพัฒนารายได้ของสภากาชาด ที่ได้ มาเสริมเติมเต็มจังหวัดปัตตานีเองในนามของ ขอในนามของส่วนตัวก่อนคือเป็นทั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีด้วยแล้วก็เป็นประธานแม่บ้านมหาดไทยด้วยแล้วก็เป็นประธานศูนย์ผู้ดูแลคนพิการกลุ่มเปราะบางทั้งระบบทั้งจังหวัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกของในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เป็น ผู้หญิงมุสลิมคนแรกที่คนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ได้มีโอกาส รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีสรุปแล้วก็คือทั้งประเทศไทยเนี่ยมีผู้ว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าไม่มีแล้ว ที่มีอยู่สกลนครท่านก็จะเกษตรทเวลก็อีกอันหนึ่งพัทลุงและคือว่าปัตตานีเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเราคือพลเมืองประเทศไทยเช่นกันเพราะฉะนั้นความเป็นผู้ว่าของเด็กคือความภาคภูมิใจของพี่น้องประเทศไทยโดยเฉพาะผู้หญิงทั้งหลาย ก็คิดว่าต้องขอพระคุณก็คิดว่าในวันนี้เป็นความในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีเรามีประชากร 700,000 กว่าคนขอถือโอกาสเป็นตัวแทน ต้องขอพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายวันนี้ที่ได้มาเสริมเติมเต็มแล้วก็มาวางโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการสร้างพัฒนาศักยภาพดังเป็นระบบเริ่มตั้งแต่ฐานจนไปถึงปลายทางเมื่อกี้ว่าวันนี้แน่นอนเมื่อกี้ท่านรองอธิบดีท่านก็ได้พูดถึงบทบาทหน้าที่แต่การพัฒนาหรือการพัฒนาศักยภาพของคนโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือพี่น้อง ที่มีสภาพที่มีความบกพร่องทั้งหลายเนี่ยมีล้วนมีความแตกต่างกันล้วนมีแต่ท้ายที่สุดแล้วในความมนุษย์เขาก็มีศักยภาพเพียงแต่พวกเราจะสร้างพัฒนาศักยภาพที่เขาเป็นอยู่อย่างไรการให้เกียรติกันการในเคารพคุณค่าในความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างแล้วก็โดยเฉพาะคนปัตตานีคนจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้จะไม่ใช่แค่พี่น้องปัตตานีแต่คือเพื่อพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา จริงอยู่ในอดีตเราอาจจะมีความซ้ำซ้อนของปัญหามากมาย ปัญหาของวันนั้นแต่ไม่ใช่ปัญหาของวันนี้ แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับมือกันแล้วก็ก้าวเดินกันต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณกับพลังในวันนี้ เป็นความทรงจำหนึ่ง และเชื่อว่าวันนี้ความประทับใจของพี่น้องที่อยู่ข้างๆนะจะเป็นพลังแรงผลักดันให้คนเหล่านี้พ้นก้าวพ้นและก็ก้าวผ่านความท้าทายที่เขาก็เผชิญความท้าทายเช่นเดียวกับพวกเราที่มีความเป็นธรรมดา นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องตั้งด้วยความเป็นผู้ว่าเอง ด้วยความเป็นอะไรหลายอย่าง ก็ในโอกาสที่ผ่านมาก็ได้สัมผัสน้องๆเหล่านี้อย่างใกล้ชิด การมีชีวิตส่วนร่วมของแต่ละคน มีคุณค่าเสมอ เชื่อว่าอย่างนั้นก็อยากนำเรียนว่าในหลายๆครั้งที่ได้เจอน้องๆเหล่านี้ ก็จะมีข้อเสนอข้ออะไรมากมาย เราพยายามที่จะนำข้อเสนอเหล่านี้เข้าไปสู่ของการ อย่างเช่นมีน้องๆที่อยู่ทางด้านกีฬา อยากจะได้สนามกีฬาที่เป็นมาตรฐานสำหรับคนเหล่านี้ได้เล่น อยากจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ตอบโจทย์การใช้วิถีชีวิตที่อย่างเท่าเทียม สิ่งเหล่านี้คงจะต้องรอขอความร่วมมือท่านเช่นเดิม แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้มาเพื่อแค่ให้เขาแต่คือการสร้างความยั่งยืนให้เขา การสร้างพื้นที่ให้เขาได้ใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม แล้วก็เต็มศักยภาพของเขาที่มีอยู่ ต้องขอพระคุณทุกท่านเลยวันนี้ที่จังหวัดปัตตานีเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างแรงผลักดัน เป็นส่วนหนึ่งที่ได้โอบอุ้มออบรับพลังความน้ำใจจากท่าน เราไม่ได้ต้องการความเห็นใจจากท่าน แต่เราต้องการพลังเพื่อที่จะเสริมพลังให้มันขยายยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป และสิ่งสุดท้ายที่สุดคือคุณภาพชีวิตของคน ความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน การให้เกียรติกันอยู่บนพื้นฐานเคารพซึ่งกันและกัน โดยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานว่าใครบกพร่องใครพิการ นี่คือสิ่งที่เราหวังอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้ทุกคนจะได้รับอย่างเสมอหน้ากัน ทั่วถึงกันไม่เว้นคนใดคนหนึ่งที่อยู่บนแผ่นดินนี้ แผ่นดินประเทศไทยของเรา ขอพระคุณทุกๆท่านเลย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพละกำลัง แล้วก็ขอรับแรงหนุนวันนี้ พลังใจแรงจูงใจ แล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำที่สวยงามกับดินแดนแห่งนี้ประเทศไทยของเรา ขอพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณนะครับท่านพาติเมาะ สะดียามูนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในฐานะคน ปัตตานีตัวแทนชาวปัตตานีและตัวแทนชาว3จังหวัดชายแดนใต้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบมาค่ะมีท่านภราดรจะขอมอบนะคะเมลอน
เมลอน
นะคะฝากให้กับท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ใช่เฉพาะท่านผู้ว่าที่จะได้รับมอบในครั้งนี้นะครับหัวหน้าส่วนราชการวันนี้ที่เป็นตัวแทนหัวหน้าส่วนก็จะได้รับด้วยนะครับยัง้ไงก่อนกลับก็ติดต่อ
โอ